วันนี้จีมีเมนูเด็กอ้วนที่แซ่บมากๆมาฝาก นั่นก็คือลาบหมูสามชั้นที่มีเนื้อเด้งๆแบบนี้ มาถึงก็เพิ่มความโปรด้วยการนึ่งข้าวเหนียวกินเองซะเลย ที่จีใช้อยู่ก็จะเป็นชุดหวดนึ่งข้าว คือน่ารักมาก มีขนาดแค่หกนิ้วข้าวเหนียวต้องเอาไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะค่อยเอามาตอนทำจีก็จะใช้ไฟอ่อนค่อนกลางนะทุกคน
ข้าว หุง
หุงไว้ สิบห้า นาที จากนั้นเปิดฝาแล้วก็ทำการกลับด้านข้าวเหนียวจากนั้นก็ใช้ทัพพีเกลี่ยๆข้าวให้กระจายแบบนี้
จากนั้น
ราดน้ำลงไปบนข้าวเหนียวนิดหน่อย จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อ สิบห้า นาที แค่นี้ก็ได้ข้าวเหนียวนุ่มๆไว้กินเองแล้วทุกคน คือง่ายมากอยากได้หวดนึ่งจิ๋วแบบนี้ก็สั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลย
ใคร
อย่ารอช้ามาทุกคนมาทำลาบหมูสามชั้นต่อ ถ้ากินแต่หมูสามชั้นมันก็จะเลี่ยนไปนะทุกคน วันนี้จีก็จะใส่หมูสับลงไปด้วย จีก็จะรวนหมูสับด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปเพื่อเพิ่มรสชาติ พอหมูสับสุกก็ใส่สามชั้นต้มที่หั่นบางๆไว้แล้วลงไป จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันอีกที ปิดเตาแล้วก็มาเตรียมปรุงรสชาติกันเลย ขอบอกก่อนเลยว่าถ้าใครชอบรสชาติแบบไหนอะก็ปรุงแบบนั้นได้เลยนะ ส่วนสูตรนี้ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผงนัว ตามด้วยข้าวคั่วแล้วก็พริกป่น รอบนี้ไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะทุกคน คือไม่ได้ไปซื้ออะเราก็จะใส่แค่ใบสะระแหน่ที่เราปลูกไว้แล้วก็หอมแดงซอย เพิ่มความจี๊ดจ๊าดด้วยมะนาวสด จากนั้นก็คลุกให้เข้ากัน เสร็จแล้วทุกคน ลาบหมูสามชั้นยั่วๆ น่าอีทสุดๆ ใครชอบเมนูเด็กอ้วนแบบนี้อย่าลืมกด save คลิปไว้นะ บอกเลยว่าเมนูเนี้ยทั้งง่ายแล้วก็อร่อยด้วย หรือถ้าใครอยากลองซื้อหวดนึ่งข้าวมินิไปใช้ก็สั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองได้เลย